สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota นะครับ เป็น Camry acv40 นะฮะสำหรับคันนี้เข้ามาติดตั้งสเกิร์ตรอบคันนะครับ หรือว่าชุดแต่งรอบคันนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เลือกเป็นชุดแต่ง ห้า ชิ้นนะครับ เป็นทรงห้างนะครับ งานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เข้ารูปนะครับ มียางรองสเกิร์ตให้ด้วยนะฮะตัวนี้ สังเกตเราจะเห็นว่ายางสีเทานะครับ เป็นตัวเก็บงานนี่นะฮะโอเคครับ ก็ประกอบไปด้วยชิ้นหน้า หนึ่ง ชิ้นนะครับ ชิ้นข้างซ้ายขวานะครับ นี่ฮะพอใส่แล้วดูสวยขึ้นนะครับรถอวบอวบอิ่มมากขึ้นนะฮะมิติรถดูมี layer นะครับ นี่ฮะงานสวยๆสีเดียวกับตัวรถครับอันนี้ชิ้นซ้ายขวานะครับ ก็เป็น สาม ชิ้นนะครับ มาตามต่อที่ชิ้นท้ายนะครับ ตัวนี้ฮะชิ้นท้ายก็จะเป็นชิ้นเว้าหลบท่อไอเสียนะครับนะฮะเราจะเห็นว่าหลบท่อไอเสียแบบนี้นะครับท่อไอเสียมีข้างเดียวนะครับในรถครับรถรุ่นนี้นะฮะ acv40 ฮะดูเต็มท้ายแบบนี้ฮะนี่ครับสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยดำด้านนะครับ ตัดด้วยสีเทาอีกทีหนึ่งนะครับ ชิ้นสุดท้ายครับ ท้ายตูดเป็ดฮะที่เรียกว่าท้ายตูดเป็ดก็คือตัวนี้ครับ ติดตั้งแบบไม่เจาะรถนะฮะแปะกาวนะครับสำหรับตัวนี้ ชิ้นนี้เราติดตั้งแบบไม่เจาะรถนะฮะมีบางโรงงานเจาะนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าครับเลือกได้นะครับ ฝากไว้ครับสำหรับชุดแต่งรอบคันใน Toyota Camry acv40 ครับ พี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้นะลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ